เล่ามังงะเรียกเขาว่าอีกาภาค WORST ตอนที่ห้าตามล่าอามาจิวันนี้คุณมาลิกำลังเอาอาหารมาให้เดอนิโรแต่เดอนิโรมันดันพุ่งออกมาสวบซะงั้นคุณมาลิก็วิ่งหนีแทบไม่ทันแล้วคุณมาลิก็ไปโวยวายใส่คุณมาซาชิว่าสอนเดอนิโรแบบไหนกันทำไมเวลาเห็นหน้าเธอแล้วมันชอบพุ่งออกมาสวบแบบนี้ตลอดคุณมาซาชิบอกว่าสงสัยมันเห็นหน้านายเป็นมนุษย์ต่างดาวหรอมั้งจริงๆแล้วมันไม่ได้ชื่อเดอนิโรนะมันชื่อว่าเดอะนีโรต้องพูดคำว่า the แล้วก็เว้นวรรคซะก่อนด้วยจากนั้นทั้งคู่ก็เถียงกันเสียงดังจนโทระต้องโผล่หน้าออกมาส่องดูว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรไม่มีวันไหนเลยที่สองพี่น้องนี้จะไม่ทะเลาะกันทาคุมิพูดว่าจริงๆแล้วสองคนนี้น่ะรักกันมากเลยนะเดี๋ยวเขาจะเล่าเรื่องราวที่ได้ยินมาให้ฟังเองจากนั้นทาคุมิก็ได้เริ่มเล่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ร้านยากิโทริวันนั้นคุณมาซาชิก็ได้ไปนั่งพักอยู่ภายในร้านและมีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นประธานร้านขายที่ดินมานั่งดื่มอยู่ในร้านนั้นด้วยรู้สึกว่าเขาจะพูดถึงคุณมาริว่าเป็นตัวประหลาดหน้าทุเรศแล้วก็หัวเราะดังลั่นไปทั่วร้านคุณมาซาชิได้ยินแบบนั้นก็เอาขวดทุบเป็นปากฉลามแล้วไปชี้หน้าผู้ชายคนนั้นพร้อมกับพูดว่ายาสุชิจะใช้ชีวิตแบบไหนมันก็ไม่เกี่ยวกับแกคราวหน้าถ้าฉันยังเห็นแกมาที่นี่อีกแล้วก็ฉันจะแทงแกไม่ยั้งเลยคอยดูเถอะไอ้ประธานเขาพูดออกมาแบบนี้เลยล่ะฮานะที่ได้ฟังก็ถึงกับร้องไห้ออกมาแล้วก็พูดว่านี่พวกเราก็มาเป็นพี่น้องกันดีกว่าไหมทุกคนได้ยินแบบนั้นก็พากันยิ้มออกมา ตัดภาพไปที่บุโซเซนเซนตอนนี้เทสโซกำลังโมโหเรื่องที่มีคนไปชวนคนอื่นมาเข้าแก๊งโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตและไม่ว่าใครพยายามจะอธิบายยังไงก็ตามเทสโซเขาก็ไม่ยอมฟังกระทืบอยู่อย่างเดียวผิดแล้วไม่ต้องมาแถอะไรทั้งนั้นจนอากิระก็เริ่มจะไม่พอใจเพราะอย่างน้อยก็น่าจะหยุดฟังเหตุผลกันก่อนแต่โชโกะที่โดนกระทืบอยู่ก็บอกว่าไม่เป็นอะไรหรอกแล้วก็ก้มหัวขอโทษเทสโซที่ตัวเองทำอะไรโดยพละการเทสโซก็ยอมยกโทษให้และบอกว่าวันนี้กลับบ้านไปได้แล้วพอแค่นี้แหละเกนจิก็ถามเทสโซว่าแบบนี้มันไม่เข้มงวดไปหน่อยเหรอเทสโซบอกว่าสักวันหมอนั่นก็ต้องมาแบกรับหน้าที่แทนเราอะไรที่สอนได้ก็ต้องสอนไปให้หมดส่วนตัวผมคิดว่าพี่เกนจินั่นแหละเข้มงวดกว่าผมซะอีกทางด้านโชโกะที่เดินไปกับเพื่อนๆเขาก็บอกว่าไม่เป็นอะไรมากหรอกถ้ารุ่นพี่เทสโซเอาจริงแล้วก็ป่านนี้เขาคงไม่ได้มาเดินอยู่แบบนี้หรอกแล้วพวกเขาก็ได้นั่งคุยกันเรื่องสงครามปีหนึ่งของซูซูรัน แล้วภาพก็ตัดย้อนกลับไปในเหตุการณ์วันนั้นหลังจากที่บุชเชอร์โดนเล่นงานลูกน้องของเขาก็อยู่นิ่งเฉยไม่ได้จึงพากันวิ่งกูเข้าไปหาอามาจิแต่ก็โดนกุนจิห้ามเอาไว้ซะก่อนเพราะตามกฎของซูซูรันแล้วหากสงครามปีหนึ่งยังไม่จบพวกรุ่นพี่ไม่มีสิทธิ์ไปแตะต้องเด็กปีหนึ่งอามาจิได้ยินแบบนั้นก็ปรบมือและพูดว่าแต่ไม่มีกฎห้ามเด็กปีหนึ่งอัดพวกรุ่นพี่สินะครับกุนจิพูดว่าแกอย่าทะนงตัวให้มันมากนักนะไอ้หนูอามาจิพูดว่างั้นขออนุญาตกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับฮานะก็ตะโกนไล่หลังไปเฮ้ยนายนี่แข็งแกร่งดีนะสักวันนะอ้าวเฮ้ยอย่าเมินกันสิวะเซตตันก็รู้สึกว่าสงครามปีนี้น่าสนุกจริงๆเลยแฮะ ตัดกลับมาที่ปัจจุบันเลนจิบอกฮานะว่ายังไงก็ต้องระวังอามาจิไว้ก่อนดีกว่าทาคุมินึกขึ้นมาได้ก็ถึงกับช็อกอามาจิไอเด็กปีหนึ่งคนนั้นชื่ออามาจิงั้นเหรอโทระบอกว่าใช่แล้วแล้วก็สงสัยว่าทาคุมิรู้จักอามาจิด้วยเหรอแต่ทาคุมิก็ไม่ได้ตอบอะไรทั้งนั้น หลังจากกินข้าวเย็นเสร็จทาคุมิก็ได้ไปนั่งคุยกับฮานะทาคุมิถามว่าเวลาที่ฮานะอัดคนอื่นไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอฮานะบอกว่าไม่ถึงขนาดนั้นหรอกในสงครามปีหนึ่งก็อัดคนที่ไม่มีความเครียดแค้นกันมาก่อนพอมาคิดทีหลังก็รู้สึกผิดที่ทำไปแบบนั้นโดยเฉพาะตอนที่เขาเครื่องร้อนและทำรุนแรงเกินไปเหมือนกับตอนที่อัดซาโคตะจนเละนั่นแหละสุดท้ายแล้วก็ต้องมานั่งรู้สึกผิดทีหลังแต่ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีมันไม่ใช่ว่าชอบหรือไม่ชอบผิดหรือถูกหรอกแบบว่าถ้าเลือดมันเดือดพล่านขึ้นมาความรู้สึกมันก็จะประมาณนั้นในเมื่อฉันเป็นผู้ชายก็เลยใช้ชีวิตแบบนี้อะไรประมาณนั้นแหละทาคุมิบอกว่าไม่ต้องพูดต่อแล้วฉันพอจะเข้าใจในสิ่งที่นายอยากพูดแล้วล่ะการชกต่อยคนอื่นมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเราสามารถเตะหน้ามันได้เลยถ้านายไม่คิดแบบนี้นายก็จะไม่มีทางเอาชนะอามาจิได้ฮานะถามว่ารู้จักอามาจิด้วยเหรอทาคุมิบอกว่าเคยมีเรื่องกันหลายครั้งตอนสมัยเรียนม.ต้นฮานะก็เก็บเอาคำแนะนำของทาคุมิมาทบทวน ในเช้าวันถัดมาณที่โรงเรียนซูซูรันเหล่าหัวแถวปีสามก็ได้เรียกตัวบุชเชอร์ให้มาคุยด้วยและกุนจิก็กำชับว่าอย่าไปยุ่งกับอามาจิจนกว่าสงครามปีหนึ่งจะจบแต่ฮิเดโยชิดันพูดยุยงไปว่าฉันไม่ห้ามนายหรอกนะบุชเชอร์กฎบ้าบออะไรนั่นน่ะไร้สาระทั้งเพมาสะพูดว่าไปยุยงมันแบบนั้นจะดีเหรอกุนจิก็พูดขึ้นมาเสียงดังฉันบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้เด็ดขาดเข้าใจไหมบุชเชอร์พูดว่าน่าหนวกหูชะมัดพามกันอยู่ได้พอมีลูกน้องเขาหน่อยก็ทำเป็นวางมาดกันเลยนะฉันจะบอกอะไรให้นะมีคนเดียวที่ฉันยอมรับก็คือฮานากิกุริโกะฉันไม่เคยคิดว่าจะมาเป็นเบี้ยล่างพวกแกเลยแม้แต่ครั้งเดียวถ้าไม่นับเรื่องอายุแล้วก็พวกแกกับฉันมันก็ไม่ต่างกันหรอกฮิเดโยชิก็ไม่พอใจกับคำพูดของบุชเชอร์ที่มันบอกว่าอยู่ในระดับเดียวกันกับเขาบุชเชอร์พูดว่าคุณฮิเดโยชิตอนที่คุณเซตตอนโดนกุริโกะเล่นงานคุณก็เอาแต่ยืนนิ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วก็คุณคงจะพุ่งตัวเข้าไปโจมตีแล้วเพราะคุณคิดว่าถ้าเข้าไปสู้แล้วเกิดแพ้ขึ้นมาจุดยืนในฐานะหัวหน้าแก๊งจะหมดไปสินะคุณเนี่ยรู้จักการเอาตัวรอดเก่งนี่ฮิเดโยชิก็ไม่ทนฟังต่อไปเขาพุ่งเข้าไปหาบุชเชอร์ทันทีแต่ก็มีคนเข้ามาห้ามทั้งสองคนเอาไว้ซะก่อนสุดท้ายแล้วก็ต้องแยกย้ายกันไปเพียงแต่เท่านี้คินจิถามเซตตอนว่าปล่อยมันไปแบบนี้จะดีเหรอเซตตอนพูดว่ามาดูนี่สิแล้วเขาก็เอารูปวาบวิวให้คินจิดูและถามว่าจัดโพยการแข่งขันปีหนึ่งเสร็จหรือยังคินจิก็ได้ยื่นโพยไปให้เซตตอนดู ตัดภาพไปที่ฮานะเขากำลังเดินอยู่กับเพื่อนๆของเขา จู่ๆคนที่สู้กับเขาเมื่อวานก็มาตะโกนเรียกเขาผมลืมชื่ออื่นไปแล้วนะไอ้หมอเนี่ยไอ้หนุ่มคนนั้นพูดว่าหลังจากที่แพ้นายเมื่อวันก่อนฉันก็เลยคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองฉันจึงเริ่มด้วยการเปลี่ยนทรงผมใหม่ก่อนเลยเออจริงสิตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วรีบตามฉันมาเร็วเข้าไอ้โมฮอคก็รีบวิ่งนำทางไปยังห้องเรียนที่ว่างที่อยู่ตรงสุดทางเดินพอไปถึงฮานะก็รีบเปิดประตูเข้าไปและถึงกับช็อกกับภาพที่เห็นตรงหน้าด้านในมีอามาจิและคนที่นอนอ่วมอยู่หนึ่งคนอีกสองคนก็นั่งคุกเข่าอยู่อามาจิบอกว่าในแปดคนที่เหลืออยู่ก็มีแค่ฉันกับนายแล้วนะฮานะมีหนึ่งคนที่โดนฉันจัดการในห้องน้ำเพราะมันเป็นพวกปากมากพูดซะจนน่ารำคาญฉันก็เลยเอาหน้ามันอัดเข้ากับโถฉี่เพื่อให้มันหุบปากส่วนไอ้คนที่นอนอ่วมอยู่ในห้องนี้ก็คือคนเดียวที่กล้าสู้กับฉันสุดท้ายก็ต้องนอนกองสภาพนั้นแหละอีกคนหนึ่งพอเห็นหน้าฉันมันก็รีบวิ่งหนีไปเฉยเลยซาคุตะพูดว่าเอ๊ะหรือว่าคนที่โดนเล่นงานในห้องน้ำจะเป็นยาอิตะนึกขึ้นได้แบบนั้นเขาก็รีบวิ่งไปทันทีแต่ไอ้โมฮอคก็พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวก่อนสิยาอิตะอาหารเป็นพิษตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลซาคุตะก็เบรกแทบไม่ทันถึงกับล้มหัวทิ่มหัวตำกันเลยทีเดียวอามาจิบอกว่าไอ้สองคนที่กำลังนั่งคุกเข่าอยู่ตอนนี้ยอมเป็นลูกน้องของเขาแล้วที่ซูซูรันไม่มีอะไรน่าสนุกเหลืออยู่เลยสงครามปีหนึ่งน่ะมันสิ้นสุดลงแล้วฮานาพูดว่าเดี๋ยวก่อนสิยังเหลือฉันอยู่นะอามาจิก็เดินเอาดินสอไปแทงหนึ่งในคนที่ยอมจำนนต่อเขาแล้วก็บอกอีกคนนึงว่าถ้าไม่อยากโดนแบบนี้ก็ไปจัดการไอ้โลนนั่นซะหลังจากพูดจบอามาจิก็เดินออกจากห้องไปลูกน้องของเขาก็ได้ไปยืนจ้องหน้าฮานะเลนจิบอกฮานะว่าให้รีบตามอามาจิไปดีกว่าส่วนไอ้เบือกนี่เดี๋ยวเขาเป็นคนจัดการเองซาคุตะบอกเลนจิว่าไม่ต้องหรอกปล่อยให้ฉันจัดการเถอะโทระคิดในใจว่าพวกนายไม่ต้องเดี๋ยวฉันจัดการเองฉันก็อยากพูดแบบนั้นแหละแต่ไม่พูดดีกว่าฮานะพูดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการเองนี่นายนะอย่ามาเครียดแค้นในฉันทีหลังนะ แล้วภาพก็ตัดไปที่อามาจิเขาเดินไปพร้อมกับคิดไปว่าตอนนี้ยังไม่ได้พบฮานากิกุริโกะเลยแต่ก็ช่างเถอะเดี๋ยวคงได้เจอกันสักวันฉันน่ะไม่มีธุระอะไรกับที่นี่แล้วแต่แล้วฮานะก็ตะโกนเรียกอามาจิเฮ้ยอามาจิมาสิมาเริ่มกันได้เลยการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระหว่างฉันกับนายคนที่อามาจิมองข้ามมากที่สุดก็คือฮานะแต่กลับกลายเป็นว่าฮานะคือคู่ชิงของเขาผู้คนในโรงเรียนก็ต่างพากันมามุงดูหลังจากที่ได้ยินว่าคู่ชิงกำลังจะเริ่มซัดกันแล้ว ตอนที่หกเฮลิคอปเตอร์ในขณะที่ฮานะกับอามาจิเข้าปะทะกันก็มีเฮลิคอปเตอร์บินผ่านมาโทระหันไปมองเพียงชั่วพริบตาเดียวพอหันกลับมาอีกทีการต่อสู้ก็จบลงเสียแล้วที่มันจบเร็วแบบนั้นก็เพราะฮานะซัดหมัดเดียวอามาจิหลับทันทีทุกคนที่มามุงดูอยู่ก็ตกใจไม่น้อยเพราะไม่มีใครคิดเลยว่าฮานะมันจะโหดขนาดนี้ แล้วภาพก็ตัดย้อนกลับไปในจังหวะที่ทั้งสองคนเข้าปะทะกันฮานะก็พูดประโยคเดิมอย่ามาเคียดแค้นในกันทีหลังนะจากนั้นทั้งคู่ก็เดินเข้าหากันและเฮลิคอปเตอร์ก็บินผ่านมาพอดีอามาจิแยบหลอกไปก่อนจากนั้นก็ปล่อยหมัดฮุกตามไปแต่ฮานะก็หลบได้ไม่ยากเย็นนักอามาจิเห็นว่าฮานะหลบได้เขาก็ตกใจเป็นอย่างมากแต่เพียงแค่พริบตาเดียวหมัดอัปเปอร์คัตของฮานะก็ซัดเปี้ยงเข้าปลายคางของอามาจิจนเขาล้มลงหัวไปฟาดเข้ากับขอบปูนอย่างแรงแล้วเขาก็หมดสติไปในที่สุดจริงๆแล้วหมัดอัปเปอร์คัตซัดปลายคางแบบนี้มันสามารถหลับได้ทุกคนเลยนักมวยที่โดนแบบนี้ก็อาจจะล้มทั้งยืนถือว่าฮานะโจมตีได้อย่างแม่นยำจริงๆแต่ฮานะก็สัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของอามาจิเหมือนกันถ้าเขาหลบไม่ทันก็อาจจะเป็นเขาก็ได้ที่ร่วงลงกับพื้นฮานะรับรู้ได้เลยว่าฝีมือของเขากับอามาจิห่างกันเพียงแค่กระดาษแผ่นเดียวแล้วอามาจิจะเป็นคู่ต่อสู้คนสำคัญในอนาคตอย่างแน่นอนแต่ถึงจะยังไงก็ตามสงครามเด็กปีหนึ่งปีนี้สึกิชิมะฮานะได้เป็นแชมเปี้ยนไปในที่สุด ตัดภาพไปที่เทสโซตอนนี้เขากำลังทำงานอย่างตั้งอกตั้งใจแต่ก็ดันมีคนมาหาเขาอยู่ที่หลังร้านเทสโซก็เดินไปบ่นไปใครกันวะมาไม่รู้จักเวล่ำเวลาเลยคนที่มาหาเขาก็คือยานากิรองหัวหน้าบุโซเซเซนนั่นเองเทสโซก็ตกใจที่เห็นว่าเป็นลูกพี่ยานากิยานากิบอกว่าขอโทษทีนะที่มารบกวนเวลาทำงานเทสโซบอกว่าไม่เป็นไรครับมาได้เสมอว่าแต่มีเรื่องอะไรเหรอครับเมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลยยานากิบอกว่าไม่มีอะไรสำคัญหรอกแค่ผ่านมาแถวนี้เลยลองมาแวะดูว่านายตั้งใจทำงานหรือเปล่าแต่ว่านายไปตัดผมมาแล้วเหรอเทสโซบอกว่าใช่แล้วครับตัดทรง skinhead เนี่ยมันสบายหัวดีแล้วยานากิก็พูดเรื่องแชมเปี้ยนของซูซูรันบอกว่าคนที่ได้เป็นแชมป์ปีนี้ก็คือสึกิชิมะฮานะและถามเทสโซว่ารู้จักบ้างไหมเทสโซบอกว่าเขาก็ไม่เคยได้ยินชื่อเหมือนกันยานากิบอกว่าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรแต่ก็จำชื่อนี้เอาไว้ละกันเทสโซถามว่าเรื่องนี้ต้องบอกให้โชโกะรู้หรือเปล่ายานากิบอกว่าเขาคงจะรู้แล้วล่ะมั้งเพราะไม่มีอะไรปิดบังหมอนั่นได้หรอกมุโรตะโชโกะก็คือน้องชายของมุโรตะจูโซนะครับเห็นมีคนถามเข้ามานะผมก็ไปหาข้อมูลมาให้ยานากิก็ขอตัวไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าเพราะนี่ก็มารบกวนเวลาทำงานของเทสโซนานแล้วเทสโซบอกว่ากินราเมงฝีมือผมไหมล่ะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยงเองยานากิบอกว่าไม่เป็นไรฉันเกรงใจฉันไปละพูดจบยานากิก็วิ่งหนีทันทีเทสโซก็โวยวายไปว่าไม่เห็นต้องวิ่งหนีกันเลยนี่ครับคอยดูเถอะคราวหน้าผมจะบังคับให้คุณกินให้ได้เลย ตัดภาพไปที่โฮเซนตอนนี้ข่าวของฮานะก็ได้มาถึงที่นี่แล้วไอ้โลนที่มีนามว่ามิอุระก็เดินเข้าไปเคาะประตูห้องของลูกพี่เพื่อที่จะไปรายงานให้ทราบในห้องนั้นมีคนอยู่สองคนหนุ่มเสื้อดำล้วนมีชื่อว่ามาชิมะคาซุยะและหนุ่มเสื้อลายดอกมีชื่อว่าสึกิโมโตะมิสึโยชิทั้งสองคนกำลังนั่งดูหนังอยู่ด้วยกันมิอุระบอกว่าตอนนี้สุสุรันได้แชมเปี้ยนปีหนึ่งแล้วนะครับมันมีชื่อว่าสึกิชิมะฮานะคาซุยะถามว่ามันเป็นใครกันวะไม่เคยได้ยินชื่อเลยมิอุระบอกว่าเขาก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน มิสุโยชิพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยตอนนี้หนังกำลังจะคลี่คลายคดีแล้วนะเว้ยถ้าจะคุยเรื่องไร้สาระพันนี้ก็ออกไปคุยข้างนอกได้ไหมมิอุระก็ได้กล่าวขอโทษและก็เดินออกไปหลังจากที่สงครามปีหนึ่งของซูซูรันจบลงเพียงไม่กี่ชั่วโมงชื่อของสึกิชิมะฮานะก็ได้แพร่กระจายออกไปทั่วเมือง ตัดภาพไปที่พวกของเรนจิและซาโคตะตอนนี้ยาอิตะก็ได้ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วมาถึงเขาก็ประกาศศักดาทันทียาอิตะฟื้นคืนชีพแล้วเว้ยใครเจ๋งก็เข้ามาได้เลยซาโคตะก็บอกให้เขาหุบปากเถอะไม่มีใครอยากยุ่งกับคนบ้าอย่างแกหรอกยาอิตะก็บ่นออกมาว่าน้อยฉันมาที่นี่ก็เพราะว่าแกบอกว่าจะเลี้ยงข้าวแล้วแกยังจะมาพูดแบบนี้อีกนะพูดแล้วไม่ทำเดี๋ยวจะโดนฉันอัดนะจะบอกให้ไอ้โมฮอคก็พูดว่าไอ้เรียกพวกฉันมานะมีธุระอะไรกันฉันไม่มีเวลาว่างทั้งวันหรอกนะเว้ยเลนจิพูดว่าเท่าที่ฉันจำได้ฉันไม่ได้เรียกแกมานะไอ้โมฮอคยาอิตะพูดเสริมว่าใช่แล้วแกน่ะตามมาเองโดยพลการต่างหากไอ้โมฮอคพูดว่าเอ๊ะอย่างนั้นเหรอจากนั้นเกนอิจิก็เดินเข้ามานี่มันเรื่องอะไรกันร่างกายของฉันต้องการการพักผ่อนอยู่นะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาซาโกตะจึงเริ่มเปิดประเด็นทันทีไอ้พวกกระจอกทั้งหลายฟังฉันให้ดีนะฉันกับเลนจิตัดสินใจแล้วว่าจะคอยติดตามสึกิชิมะฮานะจะทำให้หมอนั่นกลายเป็นหัวหน้าแก๊งผู้ยิ่งใหญ่ของซูซูรันให้ได้พวกฉันก็เลยอยากมาฟังคำตอบจากปากของพวกนายว่าจะเอายังไงเกนอิจิยาอิตะและไอโมฮอคก็ตกใจไม่น้อยที่ได้ยินแบบนั้นเกนอิจิถามเรนจิว่าแกจะเป็นลูกน้องของฮานะจริงๆเหรอฉันเคยได้ยินมาว่าแกจะไม่เป็นลูกน้องใครไม่ใช่หรือไงเออใช่แล้วความฝันของฉันคือการทำให้ฮานะได้เป็นหัวหน้าแก๊งของซูซูรันยาอิตะเห็นว่าเรื่องนี้น่าสนุกดีจึงขอเข้าร่วมแก๊งด้วยโมฮอคแขกผู้ที่ไม่ได้รับเชิญก็ไม่พลาดการเข้าแก๊งเหมือนกันเลนจิเดินเข้าไปพูดกับเกนอิจิว่านี่โอซากิแก๊งของเรายังขาดคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมแบบแกอยู่นะเกนอิจิก็ยิ้มออกมาและตกลงเอาด้วยทั้งห้าคนรู้สึกว่าต่อจากนี้ต้องมีเรื่องสนุกสนุกรอพวกเขาอยู่แน่ ตัดภาพไปที่ทาคุมิกับโชโกะทาคุมิพูดว่าเรื่องที่นายชวนฉันเข้ากลุ่มบุโซเซนเซนน่ะขอเวลาฉันคิดอีกหน่อยนะฉันอยากจะรอดูผู้ชายคนหนึ่งอีกสักพักน่ะโชโกะพูดว่านายหมายถึงสกิชิมะฮานะน่ะเหรอแชมเปี้ยนปีหนึ่งของซูซูรันเขาอยู่หอพักเดียวกับนายนี่ทาคุมิก็ถึงกับยิ้มสมกับที่เป็นแก๊งบุโซเลยนะไม่มีอะไรหลุดลอดสายตาไปได้เลยโชโกะถามทาคุมิว่าถ้าเขาไปสู้กับฮานะตอนนี้ใครจะชนะทาคุมิบอกว่าไม่รู้สิแต่คู่ต่อสู้คนสุดท้ายของเขาก็คืออามาจิเชียวนะโชโกะได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับสตันไป อามาจิฮิซาชิงั้นเหรอ ตัดภาพไปที่ฮานะกับโทระตอนนี้พวกเขาออกมาเดินเล่นด้วยกันทางด้านของโทระก็เหนื่อยจนแทบจะลุกไม่ไหวแล้วแต่ฮานะก็ยังฟิตอยู่เหมือนเดิมฮานะวิ่งเข้ามาบอกให้โทระรีบๆลุกขึ้นสักทีเถอะเดี๋ยวก็ไปไม่ทันอาหารเย็นกันหรอกโทระบ่นว่าก็นายบอกว่าจะออกมาเดินดูรอบๆแถวหอพักฉันก็เลยตามมาด้วยไม่คิดเลยว่าต้องเดินวนไปวนมาแบบนี้ฉันขอพักหน่อยเถอะฮานะบอกแค่นี้ก็ทำเป็นบ่นไปได้เดินนิดๆหน่อยๆเองโทระพูดว่าเราเดินมาห้าสิบกิโลแล้วนะเว้ยมันนิดหน่อยตรงไหนวะฮานะพูดว่า ถ้านายไม่มาด้วยแล้วก็ป่านนี้ฉันวิ่งเหยาะๆกลับไปถึงก่อนเที่ยงแล้วฮานะก็เร่งเร้าให้โตระลุกขึ้นมาสักทีเถอะเดี๋ยวซาโคตะก็กินข้าวเย็นหมดซะก่อนหรอกและในจังหวะนั้นเองก็มีคนเดินตรงเข้ามาทางพวกเขาชายคนนั้นก็คืออามาจินั่นเองอามาจิกับฮานะจ้องหน้ากันอยู่สักพักจากนั้นอามาจิก็เดินไปพร้อมกับพูดว่าสักวันนะฮานะยิ้มและตอบกลับไปสักวันงั้นเหรอ ในวันจันทร์ต่อมาอามาจิก็ได้หายหน้าไปจากซูซูรันมีหลายคนคิดว่าเขากลัวซะจนต้องหนีไปแต่ถ้าว่าฮานะรู้ดีว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นอามาจิต้องกลับมาอย่างแน่นอนสักวันหนึ่งเขาต้องกลับมา สำหรับ อี พี สาม ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับช่วงนี้ผมต้องเตรียมคลิปเอาไว้ลงปีใหม่ด้วยคือทำดองเอาไว้นั่นแหละเพราะว่าช่วงปีใหม่ผมจะไปต่างจังหวัดหกวันนะกลัวว่าคนดูจะไม่มีอะไรดูผมจึงจะลงวันเว้นวันไปก่อนนะครับหลังปีใหม่ถ้าร่างกายผมกลับมาฟิตๆเหมือนเดิมก็จะลงทีๆเหมือนแต่ก่อนนะครับตอนนี้คลิปดองมันก็ยังไม่มีเลยสักคลิปนั่นแหละผมนี่ปวดหลังไปหมดแล้วนะฮะใครที่มีวิธีแก้ปวดหลังก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับและขอขอบคุณแว่นออฟอ๋อยังไม่เข้านี่หว่า และที่สำคัญเลยนะครับขอขอบคุณสมาชิก Membership ทุกๆคนด้วยนะครับและขอขอบคุณสมาชิกใหม่ด้วยที่สำคัญนะครับคุณทันเนอร์กลับมาแล้วนะครับในตำแหน่งหัวแถวของแก๊งลุงดิวนะครับโอ้โหขอบคุณมากนะเดือนละสามร้อยจริงๆอ่ะเขาสมัครมาก่อนแล้วนะครับและเขาก็กลับมา comeback อีกทีผมยังไม่ได้ส่งของขวัญให้เลยนะครับยังไงรบกวนคุณทันเนอร์ทักมาที่เพจผมหน่อยแล้วกันนะครับ inbox เข้ามาเลยเดี๋ยวผมพูดคุยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ bye